สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ย วันนี้อยู่กับการเก็บเหรียญในเซตที่แปลกประหลาดเนื่องจากอีเวนต์อีเวนต์นะคะไม่ใช่อีเวนต์ อีเวนต์อ้าวไม่ขึ้นอ้าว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 อ่ะขึ้นแล้ว เดี๋ยวหาก่อนนะครับนี่ครับค้นหาวัตถุโบราณเต็มไปด้วยเหรียญทองนะครับผม จะมาอ้าวหอย หอยหลอดหอยอัดแท่ง จะมาเก็บเหรียญนะครับโดยใช้เซตนี้ครับ เพราะผมมีงบน้อยมาก เปลือกกว้างก็ไม่มีอยากได้มากเลยครับก็เลยใช้แค่นี้ไปก่อนนะครับ คุกกี้นักสำรวจก็ยังไม่ได้อัพให้เต็มเลยครับอ่านะครับไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงมากนะครับไปกันเลยครับ อืมแบตเหลือสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดมาตั้งนานนะครับ นะ เนื่องจาก ติด เรียนนะครับผม ติดการแก้สมการที่ตัวเองสร้างขึ้นมาแบบลอยๆนะครับผม แนวผมก็จะถึงสิบซับแล้วนะครับผม <laughs> สิบซับก็ดีใจแล้วครับผม ลงหลุมไป ลงหลุมไป อย่างที่เป็นเจริญทองอยู่ทางข้างหน้า มีกี่เหรียญ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดอ่ะนับไม่ทันเหรียญทองอ่ะเอาไป นะครับผม พับพับ อืม เนื่องจากว่าเนื่องจากวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีอะไรจะทำนะครับก็เลยมา นั่ง แคสติ้งเล่นๆอย่างเงี้ยผม ไม่นั่งอะนอนเล่นเลยแล้วตอนนี้ ขณะ เวลา ขณะนี้ก็เวลา เนี่ยกับแวว กับว่าวเลยนะครับผม ระวังอดิสระวังอะออฟแท็กนะครับผมสิ่งกีดขวางเยอะแยะมากมายสไลด์เอาเหรียญทองมาอีกตั้งสามเหรียญพลาดไปได้ไงเนี่ย นะครับ อืม อุ๊ยเสียงดัง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพึบ นะครับผมจะไปเคลียร์เรื่องอะไรนี้ต่อยนะครับผม อ่ะนะ โอ้ยออฟแท็กสไลด์แป๊บ เอาแบตเลยสิบห้า เอาแทร็กระยะสุดไม่ดีหรอก เกือบโดดข้ามหลุมนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาเก็บเหรียญให้ แล้วก็ผลาญแบตเตอรี่ไปพร้อมๆกันนะครับผม อ่า แปดพันแล้วครับผม มีสมบัติแค่นี้ก็ได้เหรียญเท่านี้แหละครับ นะ ยิ่งสมบัติดี ถ้าใครมีขอแนะนำเป็นหนึ่ง หนึ่งขนนก แล้วก็สองกล้วยวิ้งนะครับผม หนึ่งขน แล้วถ้าเกิดใครไม่ยังไม่มีขนาดนั้นก็เอาเป็นหนึ่งกระป๋องเขียว หรือไม่ก็หนึ่งกระป๋องพริกนะครับผม แล้วก็ กล้วยหรือไม่ก็ชีสเค้กอีโวนะครับผม แล้ว ก็ป๋องทองนะครับผม กระป๋องทองถ้าใครไม่มีก็ใส่เป็นกระป๋องพริกหรือไม่ก็กระป๋องเขียวก็ได้นะครับ ถ้ากระป๋องกาแฟกับ ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับผม กระป๋องกาแฟ ระวัง ให้ทายครับ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ อ่ะ ไม่ต้องทายเฉลยเลย สิบหกนาฬิกานะครับผม แบตได้เท่าไหร่นะ สิบสาม หมื่นสองนะครับผม มาดูกันว่าผมจะเก็บเหรียญได้ถึงแสนเลยหรือไม่ สไลด์เลย อ่า สไลด์ไปจังหวัดเลย อ่ะ สไลด์ไปเลยเลยนะเจ้า ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา ไม่ตาย เอา <laughs> ฟาสลัดทีมาแล้วครับ อ่า ลบ คุกกี้นักผจญภัยบอกว่าช่วยเล่นผมให้ดีกว่านี้ได้ไหมผมมึนหัวแล้วเนี่ย นะครับหิ่งห้อยก็ อย่าปนเถอะนะคนเล่นก็เล่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ระวัง off track อยู่ข้างหน้า off track คืออุปสรรคมั้งครับ <laughs> สองนิ้วจงมึนหัวไปซะคุกกี้นักสำรวจ ว่าไงหิ่งห้อยจัง งะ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  สมการ x เท่ากับ y ลบ c บวก c อะไรของเขา เอาเอาสร้างซ้อนอีก ครับผมอ่ารุ้งทอง Golden Hole กระทืบกระทืบกระทืบไม่มีเหรียญ กระทืบกระทืบกระทืบ นะครับ แต่ขณะนี้เวลาอ่ะไม่เกี่ยวเวลาขณะนี้แบตเตอรี่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม แบตจะหมดแล้ว ระวัดระวังจงระมัดจงระวังนะครับผม ระมัดระวัง มัดหนึ่งละวังสองละนะครับผมไม่เกี่ยว สองนิ้วฟุบสไลด์ลงบ่อทองบ่อเงินบ่อทองเงยเงยไม่เกี่ยว Water of Golden นะครับผมบ่อเงินบ่อทอง สไลด์พร ตูดถลายเลยครับผม อืม อืมอืมไม่อย่าชนนะลูกไม่เอาลูก อุ๊ยสา ดีมากลูกแต่แม่งไม่มีเหรียญให้ กล่องไม่เอา เพราะมันเป็นแค่กล่องเงินน่ะงอนมาก งอนเจ้าค่ะ เอาเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อ่ามาแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วแบตจะหมดแล้วเร็วเร็วเร็ว อ่ะขึ้นบนหน้าไทยแล้วครับผมแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับ เหรียญได้หมื่นแปดแล้วครับ แต่ให้มีสมบัติที่นี้ตรงนี้ก็ประมาณ เกือบสามหมื่นนะครับ สักครู่นะครับ ต่อกันนะครับ
ไปเยี่ยวเลยถ้าเราได้มามัดไว้
อันตรายมากหลุมอยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวานะครับผม
เอามันไว้แล้วมัดไว้เลย ไป
ระวัง ระวังสูง โอ้โห มีหลุมตรงนี้ก็ไม่บอกเกือบกระโดดข้ามไปแล้วไง โอ้โห เหรียญทองมาหาพ่อแล้วลูก รวยเลยครับผม ว่าผมไม่น่าจะได้ถึงแสนนะครับ เพราะผมจะอะไรเหรอครับ เพราะจะชนตายก่อนนี้ครับ ถ้าไม่ชนตายก่อนรับรองแบตเตอรี่หมดอัดหน้าครับ อย่า ลูกอย่า อย่า อย่ากระตุกนั่นไง ชนไปแล้วครับหนึ่งโป๊ะเชะ พับรู้ทันไม่กระโดดขึ้นแท่นหรอก อ่ะห้ากล่องแล้วนะครับ ทืบลมปังปังปัง ตอนไหนลามจะมานะครับ นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับ อ้าวไปแล้ว เร็วจังเลย กระโดดพลาดเองเลยครับ มาอีกแล้ว การ์ตูนเกินเหรอ ไม่ถึงแสนแน่นอนครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากเพลินเกินจนทำให้ คุกกี้นักสำรวจลงเหวไปแล้วครับ หลับเลย ระมัดระวังสิ่งกีดขวางนะครับผม กระทืบลมครับ บึงบึงบึงเฮ้ยชีสเค้กมาได้พอจังหวะพอเหมาะพอดีเลยครับผม อ่าทำไมไม่สร้างก่อนนี้ฮะ แผะ โอ้ยกระตุกจัง แล้วแฟรี่มาอะไรตอนนี้เนี่ย ชนสลาย ผับ บ๊ายบาย เลือดแล้วจะไปซื้อได้เท่าไหร่เอ่ย โอเค ได้แปดหมื่นนะครับผม ถ้าเกิดตั้งใจเล่นจะได้มากกว่านี้นะครับผม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าได้แล้ว โอ้โห เหรียญล้วนๆเลย แตกต่างกันด้วย สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ อ๋อ นี้ที่สองนี่เอง อือฮึ อีกสามวันนะครับ รามจะมา สวัสดีครับ